ร้องเพลงแล้วก็เต้นสนุกสนานเพื่อ ท่านสมชัยอาจจะไม่เห็นการแสดงสด อาจจะเห็นแต่ในคลิป เราก็จะ มาเต้นให้ดูนะครับ
แล้วตอนนี้สมชายอยู่ไหนคะจะได้ออกมาดูไหมคะพี่เหน่ง
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
คือเดี๋ยวต้องขอ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางนู้นผมก็ ขอร้องนะทางนู้นขอร้องแล้วผมก็ประกาศให้เขากลับไปด้วยซ้ำไปใช้มา
เพราะว่าคนก็มาเยอะแล้วเราขอทำกิจกรรมให้เสร็จก่อน
ไม่โทษนะฮะน้องก็อย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าเราคิด เป็นการส่วนรวมก็กลับไปได้
ผมว่าตอนนี้ท่าน
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่อย่างนี้คุณผมมาอยู่นะกับท่านรองเนี่ย
เข้าใจ
เราเนี่ยบอกว่าจะไม่ให้ใครเข้าไป
ครับผม
แล้วปรากฏไอ้น้อง
เห็นพรบประชามติ
ไปบังคับใช้กฎหมายลักษณะถูกต้อง
แต่ผมอยากเห็นการบังคับใช้กฎหมายครับเพราะลูกชายผมถูกยิงตายยังไม่มีใครบังคับใช้กฎหมายเพื่อจะหาความยุติธรรมให้ผมเลย
ไปไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไปขออนุญาต
ถ้าเกิดว่าจะจับต้องแจ้งข้อหาก่อนนะคะ
อะไรนะ ไม่ได้จับจ้ะผมว่ารถแท็กซี่มา
อย่าเข้านะเข้ามาเลย
รถจอด ผมยังไม่จับ
ยังไม่ได้จับขออนุญาตสื่อนิดนึงนะ จับไปไหนแล้วเราคุยกันบ่อยแล้ว
เดี๋ยวร้องเพลงเสร็จเดี๋ยวผมจะรับ ผู้โดยสารจากโรงแรม ไม่ผมขับแท็กซี่เดี๋ยวผมต้องรับผู้โดยสาร
ขออนุญาตไปกองร่วมกันไปนั่งห้องแอร์ก่อน
ท่านนี้ผมก็ไม่ทำผมก็ว่าไม่ทำ ใช่ครับ
พี่เหน่งจะไม่ได้ถูกจับนะคะพี่เหน่งไม่ได้ถูกจับนะคะแต่